Yee Bike Story Channel
อ่าครับมาพบกันอีกครั้งกับผม Yee Bike Story นะครับดูนะครับวันนี้พี่เขา ทำโรตีระเบิดนะครับผม นี่นะครับ พิกัดอยู่หน้าเซเว่นจะบังนะครับผม นี่นะครับวิธีการทำครับผม อ่า อันนี้เป็นผมรับ ฟันธงได้เลยนะครับรับประกันได้เลยว่าโรตีของพี่เขาอร่อยจริงครับผม ดูนะครับวิธีการทำโรตีระเบิดนะครับผม อ่านี่คือเบสิก อันนี้คือความสามารถเฉพาะตัวนะครับการหมุนดูนะครับวิธีการหมุนครับผม อ่านี่นะครับ นี่คือการผูกครับ แล้วก็วางไปเลยนะครับ เดี๋ยวดูตอนสุกนะครับมันจะน่ากินขนาดไหนนะครับ นี่ครับคนขายรอนะครับ พิกัดอยู่หน้าเซเว่นจะบังนะครับ ครับสรรพคุณ วัตถุดิบมีไม่เยอะนะครับโรตีและก็เนย น้ำตาลนมนะครับ สูตรของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ แต่ทำไมถึงเขาถึงเรียกว่าโรตีระเบิดครับ
พอมันมันกัดแล้วมันความหวานข้างในมันจะระเบิด
อ่าพ่อค้าเขาฟันธงนะครับว่าที่ชื่อมาจาก โรตีระเบิดนี้ที่มาคือพอกัด แล้วมันจะระเบิดในปากนะครับ อ่าดูแล้วครับนี่ครับ อ่าใกล้จะสุกแล้วนะครับผม อ่านี่ครับ ใครอยู่ระแวกข้างเคียงของจะบังติกอนะครับมาอุดหนุนพี่เข้าได้นะครับผม มีทุกคืนนะครับผมนี่หน้าเซเว่นจะบังครับ อ่าดูนะครับวิธีการทำของเขา แปลกผมไม่เคยเห็นนะครับนี่แหละเคยเห็นครั้งแรกนะครับผม และครั้งแรกที่ผมซื้อปกติผมจะมาซื้อโรตีกรอบนะครับ แต่วันนี้ผม ตอนที่ผมมาเคยเห็นหลายครั้งที่เขามาสั่งโรตีระเบิด ผมก็เลย ลองมั่ง อ่านี่นะครับ โรตีระเบิดนะครับผม อ่าผมไปวุ่นวายเขาเขาจับไม่ถูกแล้วนะครับ <laughs> ดูนะครับผม โอเคนะครับอันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับผม
Yeah.
อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคครับ
รักทุกคนที่เปิดดูคลิปนี้ อย่าลืมกด Subscribe ให้ Yee Bike Story ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ